สัปดาห์ที่ สามสิบหก หน่วยการเรียนรู้ท่องแดนอาเซียน สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวฉันทิกาพรหมเสนา ชื่อเล่นครูแจน ครูประจำชั้นอนุบาล หนึ่งทับสี่ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ ค่ะเด็กๆ พบกันในสัปดาห์ที่ สามสิบหก กับหน่วยการเรียนรู้ท่องแดนอาเซียน วันนี้ครูแจนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนั้น เรามาเข้าสู่บทเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ธงอาเซียน ธงอาเซียน เป็นธงพื้นสีน้ำเงิน มีดวงตราอาเซียนอยู่ตรงกลาง แสดงถึงเสถียรภาพ สันติภาพ ความสามัคคี และพลวัตของอาเซียน สีของธงประกอบด้วย สีน้ำเงิน สีแดง สีขาว และสีเหลือง ซึ่งเป็นสีหลักในธงชาติของบรรดาประเทศสมาชิกของอาเซียนทั้งหมด สีน้ำเงินหมายถึง สันติภาพและความมั่นคง สีแดงหมายถึง ความกล้าหาญ ความก้าวหน้า สีขาวหมายถึง ความบริสุทธิ์ และสีเหลืองหมายถึง ความเจริญรุ่งเรืองค่ะเด็กๆ ตราสัญลักษณ์อาเซียน ตราสัญลักษณ์อาเซียน คือ ดวงตราอาเซียน เป็นรูปมัดรวงข้าวสีเหลือง บนพื้นวงกลมสีแดง ล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาว และสีน้ำเงิน รวงข้าวสีเหลืองสิบต้น หมายถึง ความใฝ่ฝันของบรรดาสมาชิก ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งสิบประเทศ ให้มีอาเซียนที่ผูกพันกัน อย่างมีมิตรภาพ และเป็นหนึ่งเดียว วงกลมเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงเอกภาพของอาเซียน ตัวอักษรคำว่าอาเซียนสีน้ำเงิน อยู่ใต้ภาพรวงข้าว แสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกัน เพื่อความมั่นคง สันติภพ เอกภาพ และความก้าวหน้าของประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะเด็กๆ สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคง สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองค่ะเด็กๆ คำขวัญอาเซียน คำขวัญอาเซียน หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งเอกลักษณ์ หนึ่งประชาคม หมายถึง การรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวของประชาชาติประเทศต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีความแตกต่าง หลากหลาย ทั้งการนับถือศาสนา เชื้อชาติ วิถีการดำเนินชีวิต สภาพแวดล้อม และอัตลักษณ์ประจำตัว ให้มารวมกันเป็นหนึ่งค่ะเด็กๆ ภาษาอาเซียน ภาษาทางการที่ใช้ในการติดต่อประสานงาน ระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียน คือ ภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆ วันนี้ครูแจนมีเพลงอาเซียนมาฝากเด็กๆค่ะ เราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ สุดท้ายนี้ครูแจนขอฝากให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่าลืมสวมใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งหลังจากหยิบจับสิ่งของ และพบกันใหม่ในเรื่องหน้า สำหรับวันนี้ครูแจนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ